ใหม่ล่าสุดในรอบ 22 ปี สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงเกียรติกาย จะมีความสวยงามอย่างไร และมีรายละเอียดโครงการเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
MISARA MISARA.
กรุงเทพมหานครได้วางและจัดทำผังเมืองรวมในท้องที่กรุงเทพมหานคร 50 เขต และมีแผนสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มถึง 4 สะพาน เพื่อแก้ปัญหาคอขวดสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ส่งผลทำให้เกิดการจราจรติดขัดในช่วงเวลาที่เร่งรีบ จึงมีแผนโครงการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่ม โดยสะพานที่จะสร้างขึ้นในอนาคตนั้น จะช่วยให้ประชาชนสามารถเชื่อมต่อเข้าออกเมืองได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นแลนด์มาร์คใหม่ให้กับกรุงเทพมหานคร เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อีกด้วยครับ โดย 4 สะพานใหม่ที่กรุงเทพมหานครจะสร้างขึ้นนี้คือ 1. สะพานเกียรติกาย ซึ่งช่อง MISARA จะกล่าวถึงโครงการนี้โดยละเอียดในคลิปนี้ครับ 2. สะพานถนนจันทร์เจริญนคร เป็นสะพาน 4-6 ช่องจราจร มีระยะทาง 1.4 กิโลเมตร อยู่ห่างจากเอเชียทีค 1 กิโลเมตร สร้างในแนวถนนจันทร์ซอย 42 ยกข้ามถนนเจริญกรุงไปยังที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของโรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพมหานครริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ จากนั้นข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปบรรจบกับถนนเจริญนคร 24 บริเวณที่ดินกรมธนารักษ์ สะพานนี้ช่วยแบ่งเบาจราจรในสะพานตากสินและสะพานกรุงเทพได้ครับ 3. สะพานถนนราชวงศ์ถึงถนนท่าดินแดง อยู่ห่างจากไอคอนสยาม 1.5 กิโลเมตร รูปแบบเป็นสะพาน 2 ชั้น 2 ช่องจราจร ด้านบนรองรับการจราจรของรถ และด้านล่างเป็นทางเดินครับ สร้างในแนวถนนราชวงศ์และถนนท่าดินแดง สะพานนี้ช่วยแบ่งเบาการจราจรในสะพานพระปกเกล้าและสะพานสาทรได้ครับ และ 4. สะพานถนนลาดย่าถึงถนนมหาพฤฒาราม ห่างจากไอคอนสยาม 500 เมตรครับ สะพานมีขนาด 4-6 ช่องจราจร ระยะทางประมาณ 450 เมตร มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ถนนลาดย่า ซอยเจริญรัตน์ 18 กับซอยลาดย่า 17 ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมฝั่งพระนครบริเวณถนนมหาพฤฒาราม ใกล้กับโรงเรียนสตรีมหาพฤฒาราม โดยสะพานนี้จะช่วยแบ่งเบาการจราจรของสะพานพุทธและสะพานพระปกเกล้าได้ครับ สำหรับโครงการแรกที่เริ่มดำเนินการก่อสร้างแล้วคือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียกกาย ส่วนอีก 3 โครงการที่เหลือขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA เนื่องจากเป็นโครงการที่ยังไม่ถูกบรรจุไว้ในผังเมืองรวมกรุงเทพมหานคร อีกทั้งบางโครงการยังต้องปรับรูปแบบเพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ได้ครับ เพราะยังมีปัญหาอุปสรรคการเวนคืนที่ดิน และอีกหนึ่งปัญหาคือ ประชาชนในพื้นที่ออกมาประท้วงคัดค้านอย่างต่อเนื่อง จนไม่สามารถดำเนินการต่อได้ ประกอบกับระยะเวลาผ่านมานานแล้ว มูลค่าโครงการลงทุนได้ปรับสูงขึ้นจากเดิมหลายเท่า กรุงเทพมหานครจึงเตรียมยกเลิกทั้ง 3 โครงการ โดยทำเรื่องถึงสนข.เพื่อเสนอคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบก หรือคจร.พิจารณาเห็นชอบ ทั้งนี้หากยืนยันให้กรุงเทพมหานครดำเนินการ ทางกรุงเทพมหานครก็ต้องสร้าง อย่างไรก็ตาม กรณีให้ยกเลิกได้ กรุงเทพมหานครจะปรับแผนโดยก่อสร้างเป็นสะพานคนเดินข้าม เพื่อเชื่อมระหว่างชุมชนสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแทนครับ เพื่อให้การเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ คราวนี้เรามาดูสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียกกาย ที่ได้เริ่มการก่อสร้างแล้วครับ ว่ามีรายละเอียดเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียกกาย มีระยะทางรวมประมาณ 356 เมตร มีจุดเริ่มต้นที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี จุดสิ้นสุดบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนคร หน้าวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ก่อสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง โดยลงนามสัญญาจ้าง บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ในวงเงินค่าก่อสร้างประมาณ 925 ล้านบาทครับ ตัวสะพานจะมีตอม่อ4ต้น ตั้งอยู่บนฝั่ง2ต้น และอยู่ในแม่น้ำ2ต้น โครงสร้างสะพานเป็นแบบสะพานขึงขนาด 6 ช่องจราจร ความกว้างของสะพาน 32 เมตร คาดว่าจะสร้างแล้วเสร็จได้ในปี 2569 การออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียกกายนี้ จะผสมผสานศิลปะไทยโบราณ โดยออกแบบให้มีความสวยงามและกลมกลืนเข้ากับอาคารรัฐสภาที่อยู่บริเวณใกล้เคียง รูปแบบโครงสร้างของสะพานเป็นการผสมผสานระหว่างโครงสร้างสะพานแบบกล่อง กับโครงสร้างที่เป็นเสาคอนกรีต2ต้นสำหรับยึดสายเคเบิลยึดตัวสะพานเข้ากับเสา ที่ยอดเสาเป็นประติมากรรมรูปตัวขุนที่เป็นหนึ่งในตัวหมากรุกไทย เพื่อเพิ่มความสวยงามและแสดงถึงความเป็นไทย ทั้งนี้เป็นการออกแบบให้กลมกลืนกับอาคารรัฐสภาที่มีเครื่องยอดสถาปัตยกรรมไทย ที่ประดิษฐานอยู่ด้านบนสุดของอาคารรัฐสภาครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียรติกายนี้เป็นสะพานแห่งที่2ที่กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการจัดสร้างเอง ส่วนสะพานแห่งแรกที่กรุงเทพมหานครได้สร้างคือสะพานพระราม 8 ซึ่งมีระยะเวลาห่างกันถึง 22 ปี สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียรติกายนี้ถือได้ว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาล่าสุดของกรุงเทพมหานครและถือเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครครับ อดใจรอกันอีกไม่นาน เราจะได้เห็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียรติกายแห่งใหม่ที่รอคอยมาถึง 22 ปี จะมีความสวยงามเพียงไร และจะช่วยบรรเทาการจราจรได้มากน้อยขนาดไหน ติดตามชมกันต่อไปครับ ร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะครับ